เรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่ง เพราะว่า ประเทศไทยในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ย ได้รับการ วิเคราะห์ศึกษาว่าในเรื่องของจริยธรรมคุณธรรมเราถดถอยไปมาก เป็นการที่ มหาวิทยาลัยศรีปทุม ร่วมกับหลายส่วนราชการที่เกี่ยวข้องหน่วยงานต่างๆจัดโครงการนี้ขึ้นเพื่อเป็นการช่วยเสริมช่วยสร้าง คุณธรรมจริยธรรมให้กลับคืนสู่สังคมไทย หรือเราอาจจะเรียกว่าเป็นธรรมาภิบาลประเทศไทย ก็ตรงใจกับที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้กล่าวไว้อยากเห็นประเทศไทย มีความเป็นประชารัฐ ร่วมกับในเรื่องของความคิดเกี่ยวกับธรรมาภิบาลที่จะต้องเกิดขึ้นเพื่อเป็นพื้นฐานของความ สุขความเจริญของคนไทย ก็กระผมขออนุญาตกล่าวแสดงความยินดีที่ทางมหาวิทยาลัยศรีปทุมได้จัดกิจกรรมครั้งสำคัญนี้ขึ้น รู้สึกเป็นเกียรติครับที่ทาง มหาวิทยาลัยแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้จัดขึ้นและกรุณามีน้ำใจเชื้อชวนให้กระผมมา ได้เห็นความสำเร็จของ ลูกหลาน นักศึกษานะฮะที่เข้าร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ก็อยากที่จะกล่าวว่า ขอให้ทุกท่านได้ช่วยกันดำรงยืนหยัดใน การรักษาคุณความดีนี้ไว้ และช่วยสืบสานต่อเพื่อให้ประเทศไทยเรากลับฟื้นคืนสู่ความเป็นประเทศชาติที่มีความสง่างาม ผู้คนมีความรักสมัครสมานเช่นในอดีต